สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมนาย MaNoTe เกมเมอร์นะครับแล้วก็มาอยู่ในเกม Black Desert Online แล้วนะครับ ซึ่งคอนเทนต์ในวันนี้ก็จะสั้นๆหน่อยเนาะสั้นๆอาจจะสั้นมากๆเลยแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่รู้ไม่ทราบนะครับว่ามันทำยังไงเพราะว่า search Google ไปไม่เจอนะครับก็คือวิธีการแลกนะครับแลกนารุให้กลายเป็นทูบัลล่านะครับ ก็คือใครที่เล่นตัวละครซีซั่นเนี่ยนะครับแล้วสามารถตีของนารุให้กลายเป็นขั้น V ได้นะครับจะสามารถเอามาแลกทูบัลล่า1ขีดได้เลยนะครับ โดยเงื่อนไขก็คือว่าคุณต้องผ่าน quest หลัก quest หนึ่งก่อนนะครับซึ่งชื่อว่า quest การทำนายของการล่มสลายนะฮะเนี่ยอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ นี่ตามมาเลยแล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับถ้าทำ quest นี้สำเร็จเนี่ยก็สามารถมาแลกได้เลยนะฮะซึ่ง NPC ที่รับแลกก็คือเจ้าเนี่ยครับเจ้าผู้ขานะครับ ตรงคอกม้านะครับมีแทบทุกเมืองเลยมั้งไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่ามีเยอะมากนะมีหลายตัวมากนะฮะนี่ครับแล้วก็เวลาแลกเนี่ยกดตรงพูดคุยเลยนะครับก็สามารถแลกได้เลยถ้าเกิดเรามีของนารุที่เป็น V อยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาให้คุยเลยครับ แล้วก็แลกมาได้ทันทีเลยครับนารุ V แลกทูบัลล่า1ขีดนะครับคุ้มครับคุ้มมากๆนะผมเพิ่งรู้นะไม่งั้นผมคงตีนารุให้ V ทั้งตัวไปแล้วนะเพราะว่าหินมันเยอะมากนะหินตีบวกของนารุเนี่ย น่าจะแบบโหหลายพันก้อนอะตั้งแต่สร้างตัวละครจนแบบ จนจบบาเลนเซีย จนจบเมเดียนะครับเป็นพันก้อนนะตีนารุวีง่ายๆเลยหลายชิ้นแต่ว่าผมไม่รู้นะผมเพิ่งมารู้ตอนนี้นะ เป็นไงสั้นไหมคลิปนี้นะครับก็มีแค่นี้แหละนะครับก็มาสอนว่าเฮ้ยคุณต้องผ่าน quest นี้ก่อนนะถึงจะมาคุยเพื่อแลกได้นะครับแล้วก็ใครที่ยังใส่นารุอยู่รีบตีนารุให้เป็น V ครับแล้วเอามาแลกทูบัลล่า1ขีดนะครับคุ้มสุดๆไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะฮะโอเคสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับสั้นๆเนาะสั้นๆเนาะอย่าลืมนะครับเล่นเกมให้สนุกมีความสุขอยู่กับเกมที่เราเล่นแล้วก็ถ้าเกิดเกมที่เราเล่นมาสนุกเนี่ยอย่าลืมชวนเพื่อนมาเล่นกับเราเยอะเขาจะได้มีความสุขเหมือนกับเรานะครับโอเคสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับไว้พบกัน part หน้าคลิปหน้าเกมหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กันด้วยนะบ๊ายบายครับ